สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 19 กันยายน 2565 นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐเนี่ยครับได้ให้สัมภาษณ์กับรายการ 60 Minutes ของสถานีโทรทัศน์ CBS โดยโจไบเดนถูกถามว่ากองกำลังสหรัฐจะปกป้องเกาะ ปกครองตนเองที่จีนอ้างว่าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนหรือไม่นั่นก็คือเกาะไต้หวันเนี่ยครับโจไบเดนตอบว่าใช่ถ้าในความเป็นจริงก็มีการโจมตีอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน พอถูกถามเพิ่มเติมขอความกระจ่างชัดหมายความว่าสิ่งนี้ต่างจากยูเครนโดยกองกำลังสหรัฐทั้งชายและหญิงจะปกป้องไต้หวันในกรณีที่ถูกจีนรุกรานใช่หรือไม่โจไบเดนตอบอีกว่าใช่ คำสัมภาษณ์นี้ถือเป็นหนล่าสุดเหมือนว่าโจไบเดนจะพูดเกินเลยขอบเขตนโยบายที่สหรัฐยึดถือมาช้านานเกี่ยวกับไต้หวันแต่ขณะเดียวกันคำพูดนี้ถือเป็นถ้อยแถลงที่ชัดเจนกว่าครั้งก่อนๆเกี่ยวกับพันธสัญญาทางทหารสหรัฐในการปกป้องเกาะไต้หวัน เมื่อถามถึงแนวคิดในเรื่องนี้ ไปยังทำเนียบขาวทางด้านโฆษกทำเนียบขาวรายหนึ่งเน้นย้ำว่านโยบายของสหรัฐที่มีต่อไต้หวันยังคงไม่เปลี่ยนแปลงก็อย่างที่ท่านประธานาธิบดีเคยพูดในเรื่องนี้มาก่อนในกรุงโตเกียวเมื่อช่วงกลางปีท่านอธิบายอย่างชัดเจนในตอนนั้นว่านโยบายไต้หวันของเราไม่เปลี่ยนแปลงและนั่นยังคงเป็นความจริง บทสัมภาษณ์ครั้งนี้เนี่ยครับเป็นการบันทึกเทปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเวลานี้ประธานาธิบดีโจไบเดนอยู่ในอังกฤษเพื่อเข้าร่วมพระราชพิธี พระบรมศพสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2ในวันที่ 19 กันยายนสหรัฐยึดถือนโยบาย จีนเดียวมาช้านานโดยการทำให้เป็นเรื่องคลุมเครือว่าพวกเขาจะตอบโต้ทางทหารกรณีมีเหตุโจมตีไต้หวันหรือไม่ ในขณะที่บอกว่าถือนโยบายจีนเดียวแต่อีกฝากฝั่งหนึ่งนั้นเนี่ยครับสหรัฐเองก็ยังคงมีนโยบายในการขายอาวุธให้กับไต้หวันอย่างต่อเนื่อง ในเดือนพฤษภาคม 2565 โจไบเดนถูกถามว่าเขาตั้งใจมีส่วนเกี่ยวข้องในทางทหารในการปกครองไต้หวันหรือไม่เขาตอบเช่นเดียวกันว่าใช่นั่นเป็นพันธสัญญาที่เราเคยรับปากเอาไว้ กระนั้นในเวลาต่อมาโจไบเดนยืนยันว่าสหรัฐยังคงยึดหลักความคลุมเครือทางยุทธศาสตร์ในไต้หวันเหมือนเดิมระหว่างให้สัมภาษณ์กับรายการ 60 Minutes ในครั้งนี้โจไบเดนนั้นยังคงเน้นย้ำว่าสหรัฐไม่ได้สนับสนุนไต้หวันให้ประกาศเอกราชและยังคงให้คำมั่นสัญญาในนโยบายจีนเดียวซึ่งสหรัฐรับรองจีนอย่างเป็นทางการไม่ใช่ไต้หวันนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่านโยบายคลุมเครือของสหรัฐนั้นเนี่ยก็คือบอกว่าหนุนจีนเดียวแต่ยังคงเดินหน้านะครับขายอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆให้กับไต้หวันอย่างต่อเนื่องและการออกมาพูดของทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนครั้งนี้ก็คงจะสร้างความไม่พอใจให้กับจีนอีกครั้งหนึ่งและก็คงจะต้องรอว่าจีนนั้นเนี่ยจะตอบโต้สิ่งที่ผู้นำสหรัฐออกมาพูดในครั้งนี้อย่างไรสำหรับความเคลื่อนไหวที่บอกว่าพร้อมจะใช้กำลังทหารปกป้องไต้หวันหากว่าถูกจีนนั้นคุกคามหรือว่าถูกจีนนั้นเนี่ยรุกรานเปิดฉากก่อนนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ